สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันช่วงเม้าท์มอยนะคะ กับลูกค้าคนพิเศษของเซลล์กุ๊บกิ๊บค่ะ วันนี้พี่บรรพตนะคะ จะบอกว่าอยู่ใกล้ก็ไม่ใกล้ อยู่ไกลก็ไม่ไกลเนาะ
ครับครับ
เพราะว่าความจริงอะแกอยู่แค่กรุงเทพนะคะ แต่วันนี้แกเอารถนะคะกับ
แถวแถวพระรามสองครับ
อ๋ออยู่พระรามสองพี่บรรพตอยู่พระรามสองแต่วันนี้เอาสี่ประตู Z Edition นะคะ ตัวแต่งซิ่งนะคะ พร้อมวิ่งนะคะ คันนี้กลับจังหวัดอะไรคะพี่บรรพตวันนี้
ไปขอนแก่นครับ
วันนี้กลับขอนแก่นนะคะ และตอนนี้ยินดีต้อนรับพี่บรรพตอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่บรรพตค่ะหนูสวัสดีอย่างเป็นทางัการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับสวัสดีคร บ
พี่บรรพตตัวจริงเสียงจริงมานั่งกับกุ๊กกิ๊บแล้วนะคะ วันนี้นะคะพร้อมกับกองโรตีสายไหมนะคะ จุกๆกันไปเลยนะคะ วันนี้พี่บรรพตปกติอยู่ที่ไหนนะพี่
ครับ ปกติทำงานอยู่ในกทมครับ
กทมนะพระรามสอง
ใช่ครับ
จะบอกว่าอาชีพพี่บรรพตสุดว้าวนะคะ วันนี้นะคะ เป็นอาชีพที่ใครๆนะคะ
<laughs>
จะบอกว่าหนูก็มองว่าสบายแต่ก็ไม่ได้สบายมากลำบากไหมก็ลำบากแต่ไม่ลำบากมาก
ครับผม ลำบากนิดนึง ใช่ครับ
ให้กำลังใจเขาเรียกว่าแรงงานของเรานะคะ วันนี้พี่บรรพตเราทำอาชีพอะไรพี่
อ๋อผมขับแท็กซี่ครับ
ขับแท็กซี่นะคะ โซนกทมเรียกได้หมดเลยนะคะ
ครับผมไปไปได้ทั่วประเทศไทยเลย
เส้นไปไหนพี่ ไปทั่วเลย
ปริมณฑลแล้วก็ได้ทุกที่เลยครับ
ได้ทุกที่เลยนะคะ พี่บรรพตน่ารักมากนะคะ ขับแท็กซี่นะคะ วันมาดูรถนะคะ ก็ขับแท็กซี่มาเนี่ยแหละค่ะ จะบอกว่าพี่พี่บรรพตเนี่ยตามจริงแล้วนะคะรถคันนี้ไม่ได้ใช้เอง ซื้อแทนกันเลยทีเดียวนะคะ ซื้อแทนใครคะวันนี้
<laughs> ซื้อแทนหลานครับ
ซื้อให้หลานนะคะ
หลานหลานอยู่เมืองนอก
อืมอยู่บ้านละ
พอเห็นกุ๊บกิ๊บไลน์ออก เฟซบุ๊กหรือ
เฟซบุ๊ก
ยูทูบก็เลย
อ่า
ก็เลยโทรมาหาให้น้ามาดูให้ครับ <laughs> จะเอาให้ได้เลย
อ่า วัน วันนั้นพี่บรรพตออกมา ฮัลโหล อยู่ไหนเนี่ยเธอเนี่ย บอกอ๋อพี่พี่พี่จากไหนคะ เนี่ยร้านที่ให้โทรให้มาดูรถเนี่ยวิ่งมาจากพระรามสองเชียวนะเนี่ยพี่บรรพตบอกเนาะ
ครับ
แล้วคือหลานอยู่ต่างประเทศอยู่อิสราเอลนะคะ น้องเก่งเนาะใช่อิสราเอลไหมพี่บรรพต
ใช่ครับ
เนาะ
อิสราเอล
ใช่เมื่อกี้ที่วิดีโอคอลกันไปนะคะ คือวิดีโอคอลกันตลอดเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อความชัวร์นะพี่บรรพตเนาะ
ครับ
ต้องสบายใจเพราะอะไรคนให้ซื้อเนี่ยอยู่ต่างประเทศอยู่ไกลต้องเข้าใจนะคะ
<laughs>
ไม่ต้องซีเรียสนะคะ อยากได้อะไรเซลล์กุ๊กกิ๊บจัดให้ได้หมดนะพี่บรรพตเนาะ
ครับผม
ของพี่บรรพตวันนี้รายการของแถมที่ได้ครบถ้วนไหมคะ
ครบครับ
ดีเนาะ
ครับดีมากดีมาก
จะ บอกงี้พี่บรรพตเนี่ย จะบอกว่าดิวว่าไงนะ อ๋อดิวบอกว่าให้ไล่ให้หน่อยว่าได้อะไรแถมไปบ้างวันนี้
มีมีล้อแม็ก
อ่า
มียางมี
อ่า
อะไรล็อก
ล็อกยางอะไร
ล้อยางอะไรกันชนหน้าหลัง
อ่า กล้องมองหลัง
ใช่กล้องมองหลังแล้วก็ปูพื้นข้างใน
เออเบาะเบาะเป็นไง
เบาะก็แถมให้ครับหุ้มให้ใหม่หมดเลยสวยมาก
เบาะเบาะหนังหุ้มใหม่ๆหมดเลย แถมโหลดหลังสองนิ้วฟรีด้วย
ครับ
คือทุกอย่างนะคะอยู่ในโปรโมชั่นกิฟต์แล้วนะคะ
ครับครับ
แล้วก็รีวิวไว้ให้ลูกค้าหมดแล้วนะคะ กดเลื่อนดูได้เลยนะคะ เป็นรีวิวของคันนี้ค่ะ น้องเก่งอิสราเอลนะคะ เดี๋ยวกิฟคาดหัวไว้ให้นะคะ น่ารักมากจะบอกว่าพี่บรรพตเป็นคุณน้านะคะ มาดูแลให้หมดทุกขั้นตอนเลย คือไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศอะไรเอาง่ายๆกิฟเนี่ยอเมริกากิฟก็ขายไปแล้วสองคันนะคะ ล่าสุดเมื่อวานรับจองเกาหลีมานะคะ วันนี้น้องเก่งนะคะ ให้พี่บรรพตมาดูแลให้นะคะ อิสราเอล ตัวอยู่ไกล แต่ตัวจริงๆใกล้ๆก็มาดูแลกันได้นะคะดูแลให้ได้หมดพี่บรรพต
ครับ ครับ ครับ
ซื้อรถกับกิฟเป็นอย่างไรบ้างพี่
อ๋อดีดีมากครับดีมากน้องเขาให้ความดูแลบริการดีมากครับ
ของพี่บรรพตนะคะ
อยากอยากแนะนำถ้าใครดูอยู่ก็มานี่เลยครับโตโยต้า ประตูน้ำพระอินทร์บางน้อยครับ
เซลล์ชื่ออะไรพี่เซลล์ชื่ออะไรพี่
ครับ เซลล์ชื่อน้องกุ๊บกิ๊บครับเบอร์โทร
<laughs> อ๋อให้หนูบอกเบอร์โทรเลยนะคะเป็นไงคะอวยกันมากเลยเบอร์โทรกิฟนะคะศูนย์
<laughs>
เก้า ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ เจ็ดถ้าพี่บรรพตให้พูดก็ต้องพูดกิฟพี่บรรพตขายกิฟแล้วเดี๋ยวกิฟขายพี่บรรพตบ้างพี่บรรพตขับแท็กซี่ขับกี่โมงถึงกี่โมงพี่
ครับ <laughs> ครับ อ๋อออกออกตีห้าถึงประมาณทุ่มถึงสองทุ่มครับ
โอ้โหออกเช้ากลับมืดรวยแย่แล้วนะคะ
<laughs> ครับ
รวยแย่แล้วนะคะพี่บรรพตพี่บรรพตเบอร์โทรพี่บรรพตเผื่อใครเรียกใช้บริการนะคะ
ครับเอ่อศูนย์แปดหนึ่งสามสี่ห้าแปดห้าเก้าสองครับ
หรือโทรมาถามเรื่องรถก็ได้นะคะ
ไอ้ซื้อรถกับกิ๊บมันดีจริงไหมมันได้ของแถมอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
พี่บรรพตถ้ารับโทรศัพท์บอกเลยนะหนูมีค่าแนะนำให้ด้วยนะ
ได้จริงครับ ครับครับ ครับครับถ้าโทรมาก็จะ แนะนำว่าให้ ว่าอยู่ตรงไหนของถนนพหลโยธินก่อนก่อนขึ้นมอเตอร์เวย์นะครับก่อนขึ้นมอเตอร์เวย์
อ่า
ครับผม
จะบอกว่าถ้าถ้าโทรหาพี่บรรพตเรื่องเซลล์กุ๊กกิ๊บนะคะเดี๋ยวพี่บรรพตจะไปรับถึงที่แล้วพามาดูรถกันกุ๊กกิ๊บเลยนะคะวันนี้พี่บรรพตเอารถกลับบ้านจังหวัดอะไรคะวันนี้
ครับ ไปที่ขอนแก่นครับ
อำเภออะไรพี่
อำเภอหนองสองห้องครับ
กี่ชั่วโมง
ก็ใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมงแต่นี่จะเที่ยงแล้วนะคุยกันไม่เลิกแล้วนะคะจะบอกว่ารถสวยมากแอบรีวิวของพี่เขาไปเยอะเลยนะคะแล้วก็เราได้อธิบายกันอย่างละเอียดเนาะพี่บรรพตเนาะ
ครับ ครับผม
เมื่อวานก็มาตรวจรถอะไรกันเรียบร้อยนะคะจ่ายเงินกันแล้วแต่นี้จะซีเรียสเรื่องล้อรถนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าทางบ้านนะคะกิฟอยากจะให้ดูคลิปกิฟเยอะๆเพื่ออะไรบางทีอ่ะเรามองมันต้องมองหลายๆมุมนะพี่บรรพตเนาะ
ครับ
ตอนแรกคิดว่าไม่ล้นแต่ความรู้สึกพี่บรรพตว่าล้นมานิดหนึ่งไม่สบายใจ แต่โดยรวมแล้วพอมันสวยปุ๊บจบ
ครับ
พี่บรรพตบอกเปล่า
ผ่านครับผ่าน
ผ่านอ่าคือต้องจบต้องผ่านนะคะจะบอกว่ากิฟนะคะอยากจะดูแลลูกค้าทุกท่านทุกอาชีพอย่างวันนี้พี่พี่บรรพตขับรถแท็กซี่หนูสบายใจแล้ว
<laughs> ครับ
ถ้าหนูไปกรุงเทพ
หนูไปส่งรถปุ๊บบิวนะพี่บรรพตมารับหนูหน่อยเดี๋ยวรับสายอยู่ด้วยนะแล้วเราก็มานี่คือ
ได้เลยได้เลยครับผม
ไว้ใจกันได้ค่ะดูแลกันง่ายนะคะจะบอกว่าพี่บรรพตใจดีมากมาเซ็นสัญญาก็ขับมาหาถึงโชว์รูมนะคะขับรถแท็กซี่ได้แหละแล้ววันนี้มารับรถก็มารับรถเองด้วยน่ารักมากเลยนะคะ
ได้เลย ครับ ครับ
หลานอยู่อิสราเอลมาดูแลแทนหลานนะคะและกุ๊บกิ๊บก็ดูแลให้อยู่ประเทศไหนในโลกนี้กุ๊บกิ๊บขายได้หมดเลยนะคะพี่บรรพตวันนี้กิ๊บฝากโรตีสายไหมกลับไปให้ญาติพี่น้องที่ขอนแก่นด้วยนะ
ครับ ครับผม
แล้วก็อันนี้ดอกไม้พวงมาลัย
อ๋อครับ
จะไหว้เลยเดี๋ยวจะไปไหว้ที่บ้านได้หมด
อ๋อผมว่า ว่าไปเลยก็ได้ครับ
เอา ไหว้ไปเลยนะเดี๋ยวเราไปทำพิธีไหว้กัน
ครับจะได้เรียกแม่ย่านางขึ้นรถไปเลย
อ่าดีเลยค่ะพี่บรรพตค่ะวันนี้พี่บรรพตเนี่ยมาดูแลแทนหลานดูแลอย่างดีเลย
ครับ
หนูก็ขอบพระคุณพี่บรรพตมากนะคะ
ครับ
อวยพรข้างหน้าดิวบอกให้ไปอวยพรข้างหน้าเดี๋ยวเราได้ไปเตรียมไปไหว้เดี๋ยวหนูเอาของขึ้นรถให้ด้วยแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะพี่บรรพตถือดอกไม้พวงมาลัยก่อน โอเค
ดิวบอกว่าข้างหน้าวิวดีกว่ารถสวยดิวนี่อยากโชว์รถกิฟนะคะก็เอาโรตีเก็บให้พี่บรรพตก่อน
อันนี้
โอเค
เรามีอะไรมัดไหมเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูมี cable tie ติดให้ค่ะพี่บรรพตอันนี้เดี๋ยวหนูขอ
อ๋อ เอามีมีอยู่ใช่ไหม
อวยพรพี่บรรพตก่อนเลยนะคะ
ครับ
ขอให้พี่บรรพตนะคะขับขี่รถแท็กซี่นะคะไปทางไหนก็มีแต่ลูกค้าเรียกนะคะ
ครับ
ไปทางไหนก็พาลูกค้าไปถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยออกตีห้าถึงเจ็ดโมงรับเงินตั้งแต่ตีห้ายันเจ็ดโมงเลยนะพี่นะ
ครับสาธุ
ขอบพระคุณที่เลือกหนูดูแลนะคะพี่บรรพต
ครับตีห้าถึงสองทุ่ม
โอ้ยตีห้าถึงสองทุ่มเปิดเวลา
เจ็ดโมงมันเร็วไป
ตีห้าถึงหนึ่งทุ่มเอาใหม่ตีห้าถึงสองทุ่มพี่บรรพตขารับเงินตลอดเวลาอย่าหยุดอย่าพักอย่าอย่าไม่ต้องแบบรับเงินกันให้หลากให้ไหลถล่มทลายกันไปเลยนะพี่นะ
<laughs> ครับ ครับ ครับผมครับผมสาธ
ร่ำรวยเฮงๆเดินทางปลอดุภัยนะคะขอบคุณที่ให้หนูดูแลนะพี่นะ
ครับ ครับผม
โอเคมาเดี๋ยวเราไหว้รถกันค่ะเดี๋ยวเราเตรียม cable tie ให้ลูกค้าอ่ะพี่บรรพตอธิษฐานก่อนนะเดี๋ยวหนูจะไปบอกลูกค้าทางบ้านที่ดูเราอยู่แสนกว่าคนก่อนตอนนี้อ่ะเดี๋ยวให้พี่บรรพตนะคะอัญเชิญแม่ยานางขึ้นรถก่อนนะคะสำหรับลูกค้าทางบ้านนะคะกิ๊บจะบอกว่าเนี่ยแหละค่ะเซลล์กุ๊บกิ๊บขายดีจริงๆนะคะพี่บรรพตนะคะขับรถกลับบ้านให้หลานที่ขอนแก่นแล้วนะคะวันนี้แล้วก็กำลังอัญเชิญแม่ยานางนะคะขึ้นรถนะคะอากาศก็ดีนะคะวันนี้ ว่าดิวบอกว่ากิฟเขาเชิญแม่ยานางกลับบ้านไปขอนแก่นด้วยกันกิฟนี่ไม่รู้เรื่องเลยกิฟจะบอกว่าเนี่ยแหละค่ะรู้ดีแค่เรื่องโปรโมชั่นรถกับขายรถเรื่องอื่นจะรู้น้อยไปนิดนะคะแต่กุ๊กกิ๊บยินดีดูแลทุกเคสทุกคันนะคะอยากให้โทรมาปรึกษากันค่ะศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ เจ็ดเซลล์กุ๊บกิ๊บคนนี้ยินดีดูแลนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายรูปส่งมอบสวยๆกับพี่บรรพตก่อนนะคะพี่บรรพตค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆทางบ้านด้วยกันค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอเคเดี๋ยวหนูเอา cable tie ให้พี่รอหนูแป๊บหนึ่ง
ครับ